สวัสดีแฟนเพจ Admire ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่รับชมอยู่ทั้งช่องทางเพจ Facebook และช่อง YouTube Admire Car Channel ด้วยค่ะ ท่านไหนเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้นะคะ รบกวนกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่หรือแม้กระทั่งโปรโมชั่นดีๆของ Admire ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแอมมาพร้อมรถเข้าใหม่ที่หลายๆ ท่านกำลังมองหา เอส ยู วี ต้องไม่พลาดคันนี้แน่เลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าประหยัดจากป้ายแดงนะคะถึง สามแสน กว่าบาทเลย วารันตีคงเหลือนะคะ ถึงปี หกสิบห้า อีกยาวๆเลยนะคะ เจ้าของลำดับเดียวแล้วสภาพสวยมากๆเลยที่สำคัญเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะคะ ต้อง มาพูดถึงกันเลยดีกว่านะคะ ไม่ให้รอช้านะคะ เพราะว่าสวยเตะตาซะเหลือเกินนะคะ สปอร์ตหรูดูดีมากๆ กับคันนี้เลยค่ะ Isuzu Mu-X นะคะ The ONYX หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี Navi ขับสอง ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ชื่อรุ่นก็ดูดีมากๆแล้วค่ะ ยาวจัดเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่ารุ่น Mu-X The ONYX เนี่ย เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ที่แต่งมาให้สปอร์ตสวยหรูดูดีแบบนี้จากโรงงานเลยนะคะ ท่านไหนมองหาอยู่แล้วก็คิดว่าหูยอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ แนะนำเลยจริงๆนะคะ กับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง ที่ราคาไม่สูงนะคะ และที่สำคัญเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยค่ะ คันนี้ มองไกลๆอาจจะเหมือนคล้ายๆสีขาวนะคะ แต่เขาเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ สี Iceberg Silver นะคะ เรามาพูดถึงในความพิเศษของรุ่นนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้แตกต่างจากรุ่นอื่นยังไง เพราะเขาเป็นรุ่น The ONYX นะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าเนี่ยเป็นกันชนหน้าที่ดีไซน์มาใหม่นะคะ และในส่วนของกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบเป็น สปอร์ต ทรี ดี ด้วยนะคะ ก็จะแยกชั้น layer แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าด้านข้างนะคะ หรือด้านท้ายนะคะ ก็ตกแต่ง piano black ได้สวยงามจริงๆค่ะ ทั้งคิ้วซุ้มล้อที่เป็นสีดำด้านนะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็บันไดข้างด้วยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ มาพร้อมแม็กขอบ สิบแปด แบบ Flatback Edition นะคะ สวยงามจริงๆเลย เรามองเห็นนะใกล้ๆดูเป็นสี two-tone นะคะ ข้างในนะคะ จะเป็นดำ piano black ข้างนอกก็จะออกเป็นสีเงินๆนะคะ สวยงามและลงตัวเหมาะกับสีรถคันนี้มากๆนะคะ และยางยังใหม่อยู่เลยปี สิบเก้า ทั้งสี่เส้นด้วยค่ะ หล่อบึกบึนแถมยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หนึ่งจุดเก้า ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าด้วย ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะคุณผู้ชม ดูแล้วลงตัวไปซะทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งมือจับนะคะ ทั้งด้านข้างกระจกนะคะ ที่เป็นแบบสีเงินโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินได้อย่างดี แล้วด้านด้านล่างไปนะคะ เป็นสีดำ piano black โอ้โห สวยซะเหลือเกินค่ะ ไม่รู้จะบรรยายคำไหนเลยนะคะ แค่ภายนอกแบบนี้นะคะ ยังสวยและเร้าใจสปอร์ตดุดันขนาดนี้เดี๋ยวภายในนะคะ ต้องเตรียมตัวร้องว้าวกันเลยทีเดียวค่ะอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านหน้าบ้างไฟเรายังไม่ได้พูดถึงกันนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ projector lens bi แอล อี ดี ค่ะ ปรับสูงต่ำ auto นะคะ แล้วจะมีโคม Daytime Running Light อยู่ในโคมด้วยนะคะ ไฟหรี่ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ เซ็นเซอร์ก็มาทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ เปิดเข้าไปง่ายๆค่ะ แบบ keyless entry นะคะ เพราะว่าไม่ไม่ต้องพกกุญแจนะคะ เปิดได้เลย ขออภัยค่ะ เป็นมุกนะคะตากล้อง พกกุญแจไว้ในกระเป๋านะคะ แล้วก็กดเปิดได้เลยค่ะคุณผู้ชม เข้ามาภายในนะคะ เป็นโทนแนวดำนะคะ ตกแต่ง piano black อีกเช่นเดียวกันนะคะ ดูความ glossy ของเขานะคะ ฉ่ำวาวจริงๆ ดูแล้วเพิ่มความหรูหราแล้วก็มูลค่าของรถได้ดีเลยทีเดียวนะคะ กับออปชันที่ Mu-X คันนี้ได้มีมาให้ค่ะ ดูทั้งเบาะนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้อย่าลืมสภาพเขาใหม่นิ้งจริงๆนะคะ กริบเลย เบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังที่ไม่เหมือนเบาะหนังทั่วไปคุณผู้ชม texture นะคะ ในการจับนี่ แอมลองจับดูนิ่มมาก รับรองว่านั่งสบายแน่นอน แล้วก็คนขับเนี่ยปรับทิศทางค่ะ ได้หกทิศทางเลยทีเดียวนะคะแพลนเข้าไปขออนุญาตขึ้นไปนิดนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวตากล้องเข้าเข้ามาด้านหลังก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะอธิบายออปชันด้านหน้าให้ฟังกันนะคะ แบบจัดเต็มเลย ขออนุญาตขึ้นมา แล้วก็กดปุ่ม Push Start แบบสวยๆนะคะ เพราะคันนี้ไม่ต้องใช้กุญแจแต่อย่างใดเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นแบบ multifunction ค่ะ ที่สามารถปรับ manual ตรงนี้ได้นะคะ ขึ้นลงสอง สองทิศทางนะคะ ปรับขึ้นลงได้ ในส่วนของหมวดตรงพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีทั้งบลูทูธนะคะ แล้วก็สามารถปรับขึ้นลงเสียงได้ด้วยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น Cruise Control นะคะ ระบบควบคุมความเร็วคงที่ค่ะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นปุ่ม Push Start ค่ะ และคันนี้ยังมี Auto Start Stop ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ชอบระบบนี้ก็สามารถตั้งปิดไปได้นะคะ กระจกก็เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าค่ะ นะคะ ระหว่างที่แอมพูดไปนะคะ ก็ให้กล้องบรรยายถึงความ ด้วยภาพไปนะคะ บรรยายถึงความสวยงามของคันนี้ ให้เห็นนะคะ ผ่านกล้องผ่านมือถือไปนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนอยากเห็นความสวยจริงๆ และแอมบอกเลยว่ารับประกันความสวยจริงๆนะคะ คันนี้ให้เข้ามาดูที่โชว์รูมได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ในส่วนของหน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด แปด นิ้ว ที่สามารถที่จะเข้า Navigator ได้ นี่เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ฟังเพลงได้นะคะ แล้วก็เราสามารถเชื่อมต่อ iConnect นะคะ ที่เป็นแอปของ Isuzu ได้ด้วยนะคะ ถัดลงมาค่ะ ช่องนี้ก็ดู ดี วี ดี นะคะ รับชมได้เชื่อมต่อไปถึงจอด้านหลังเลยนะคะ รบกวนฝากกดเปิดนะคะ กดแล้วดึงลงมาได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ค่ะ จอด้านหลังขนาด สิบ นิ้วอีกนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าด้านหลังแถวสามจะมองไม่เห็นนะคะ จอขนาดใหญ่ค่ะ อ่ะ มาถึงด้านหน้ากันนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์ระบบแอร์ออโต้ค่ะ ที่มีอุณหภูมินะคะ แสดงให้ชัดตัวชัดเจนเลยเป็นแบบ ตัวเลขแบบนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์หก สปีดแล้วนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลย ค่ะ แล้วก็อยากให้รับชมนะคะ ถึงความสวยด้านข้างนี้ไม่รู้จะบรรยายด้วยคำไหนนะคะ เพราะว่ารถมือสองเนี่ยหนึ่งคันมีหนึ่งสภาพค่ะ และคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากจะ present นะคะ ให้เห็นถึงความสวยจริงๆนะคะ ใช้ภาพเล่าเรื่องไปนะคะ ในส่วนของออปชันเนี่ยค่ะ ไม่ต่างจากป้ายแดงเลย ป้ายแดงมายังไงนะคะ คันนี้เดิมๆเลยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะคะ ยังดีใช้งานได้ปกติทุกอย่างระบบไฟฟ้า ดีทุกอย่างเลยนะคะ ใหม่กริป แต่ที่สำคัญที่ยังมีเหลือเนี่ยก็คือ warranty นะคะ ถึงสิงหาหกห้าโหอีกยาวๆ คุณผู้ชมเกือบสองปีนะคะ รถเจ้าของลำดับเดียวนะคะ ที่เสมือนว่านั่งขับแค่คนเดียวเบาะอื่นนี่แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวลองให้แพลนเข้าไปในเบาะแถวสองกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะอินเทอร์เน็ต ได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมคะ ท่านไหนเพิ่งมาใหม่นะคะ ขออนุญาตค่ะ อยู่กับ Isuzu Mu-X The ONYX นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี Navi Two Wheel Drive ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลแท้นะคะ รถเจ้าของเดียว warranty ศูนย์นะคะ Isuzu ถึงสิงหา สองห้าหกห้า ค่ะคุณผู้ชม ชุดแต่งพิเศษ สวยๆ แบบนี้มีมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแต่อย่างใดในราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นคุณผู้ชม ฟังไม่ผิดล้านห้าหมื่นฟรีดาวน์ ไปได้ทั้งครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยโห ก็ยังมีพื้นที่นะคะ เก็บสัมภาระตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นแบบแม่เหล็กนะคะ มีมาให้ เหมือนคล้ายๆว่าเป็นกล่องอเนกประสงค์นะคะ เป็นแถบแม่เหล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพรม หกดี แบบนี้มาให้กันฝุ่นด้วยนะคะ และพับเบาะง่ายๆ นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ก็แค่ดึงสลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ ล้มตัวลงไปแบบนี้ค่ะ นี่พับเบาะง่ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแอมจะพับให้ดูอีก กดลงไปแบบนี้ ง่ายมากๆเลยนะคะ และจะบอกว่าแถวที่สองนะคะ ที่นั่งเนี่ย พับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ตามภาพที่เห็นนะคะ และยังปรับระดับได้ถึง สี่ ระดับด้วยกัน เพราะฉะนั้นเวลาคุณลูกค้าเนี่ยที่นั่งไปทางไกลนะคะ ตรงหรือนอน ได้เลยตามอิริยาบถของท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูอีกมุมมองทางฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะคะ คันนี้สวยจริงๆค่ะ อยากให้มาเห็นนะคะ ด้วยตาของคุณเองนะคะ กับรุ่น The ONYX นะคะ แต่งพิเศษสวยๆแบบนี้จากโรงงานเลย ในราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทค่ะ อยู่ไกลมั่นใจซื้อรถ Admire ได้นะคะ เพราะว่าเรานอกจากจะมีช่างที่ชำนาญการนะคะ ของเราเช็คในส่วนสร้างตัวถังมีใบ certificate ให้ด้วยเนี่ย เรายังได้บริษัท Go Inspection ค่ะ บริษัทตรวจรถมาตรฐานญี่ปุ่นนะคะ มาตรวจให้ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อุ่นใจมั่นใจ ในคุณภาพรถ ซื้อขายในราคาที่เป็นธรรมนะคะ เปิดเผยโปร่งใสนะคะ สามารถเช็คประวัติได้นะคะ และคันนี้เจ้าของลำดับเดียวสภาพสวยใหม่กริบขนาดนี้ไม่อาจปฏิเสธได้เลยค่ะนะคะ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ สามารถไปชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube admirecar Channel ค่ะ ขอย้ำกันอีกสักครั้งค่ะกับ Isuzu Mu-X นะคะ The ONYX หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี Navi ค่ะ ขับ สอง ปี สองพันสิบเก้า ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวค่ะ คันนี้ป้ายแดงเนี่ย สูงเกือบ สามล้านเจ็ด เลยทีเดียวนะคะ พอมองในมุมมองนี้นะคะ แล้วก็เห็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้โหสวยงามมากเลยจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าขับไปบนท้องถนนเนี่ยดูเท่สุดๆไปเลยนะคะ และที่สำคัญตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆนะคะ คุณสามารถใช้รถคันนี้ได้ เจ็ด วันเลย ทำงานก็ได้ เที่ยวก็ได้นะคะ ผ่อนสบายๆค่ะ เครดิตดีดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ หากท่านไหนสนใจค่ะ รถอยู่ที่โชว์รูมทุกวันนะคะ เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลย โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ หรือจะทักมาคุยที่ ไลน์ แอด admirecar นะคะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปพร้อม Mu-X สวยๆ คันนี้ค่ะ